อยากฟังของคนตี
คลิปยาวคลิปยาว
พี่ผมรอมานาน
คลิปยาวคลิปยาว
จะมีอะไร
ขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเห็นไม่ชัด
พี่ผมรอมานานเลย
อ้าวโอเค
ของ
หน้าที่การงาน ก็อย่างที่ทุกคนทราบ
ยัง
ว่า
เอาไม่ทราบอ่ะ
ไม่บางคนไม่ทราบ
อ้าวโอเค ตำแหน่งมันคือผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการ นั่นคือ operation นะครับอันนี้แล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราคิดในอดีตว่ามันคงปรับช้าปรับนู่นปรับนี่อะไรสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเรา มันก็สุดท้ายก้าวมาถึงวันนี้โอเคจบเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ชมโอนะขอชมโอนะ ขอชมโอโอเนี่ยเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กเรียนรู้ไว เป็นเด็ก โอเค แล้วก็เชื่อมั่นถ้าอีก6 ปีพี่เกษียณเนี่ย โอคือคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนนำพาองค์กรไป ผู้บริหารเก่าๆเนี่ยก็ทำไว้ ก็สืบสานให้เด็กรุ่นใหม่ทำติอะไรเงี้ยพี่เชื่อมั่นในตัวโอตัวติเท่านั้นเอง เรานะครับเราก็ถึงการเวลาเราก็ไปตามนี่6 ปี6 ปีไปแล้ว นี่เรื่องหน้าที่การงานเนาะ แล้ว
ปีเกษียณ
แล้วก็ทุกคนก็อยู่ในวงการนี้ทั้งหมดนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้ อ้าวพอเรื่องครอบครัว
อันนี้เป็นอะไรที่ เทา
คือถ้าบอกไปเพื่อนๆน้องๆก็ต้องอิจฉาพี่ วิโชตทำได้เปล่า
เขาแอบทำเขาแอบทำ
ได้เปล่า ไอติมึงอะทำได้เปล่า
โอ้ย
ยอม
ผม
เมีย
ลูกเท่าไหร่
ลูกสอง
โอ้โห เมียมากกว่าลูก
เมียสาม
เมียสามลูกสอง
เมียที่แต่งเยอะสามเนี่ย
แต่งหมดทุกคน
แล้วมีไม่แต่งยัง
เอางี้ฮะพี่
แต่ง
นิดนึง ขอเล่าประวัตินิดนึงคือพี่มาจาก
แล้ว
หมาย แล้วกองเนี้ยผู้ชายที่อยู่กองนี้มานะจะมีสองแบบ แบบหนึ่งคือไม่มีเมียเลย แบบที่สองคือถ้ามีเมียมันก็ต้องมีเมียอย่างน้อยสองคน
อาถรรพ์
over spec over spec
คือมีสาม แล้วสามคนอยู่ด้วยกันไหม
โอ้โห
คือเรามีทีละคนนะครับ
มีทีละคน
ถูกต้องแล้วก็จบไปถูกต้องจบไป
ไม่ได้ครบซ้อนครับ
ลูกสาว2 คน
ไม่ได้ซ้อนกันใช่ไหม
ไม่ครับเราไม่ทำอย่างนั้น
ลูกสาวนี่เมียคนไหน ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
ลูก2 คน คนโตอายุ27นะ เคยทำงานการบินไทยแล้วตกงานใครจะฝากงาน นะ27คนแรก
สวยด้วยสวยด้วย
คนที่2เข้าเกษตรศาสตร์ปี1
วันวา
วันวาเข้าปี1เข้าปี1ก็ความสามารถพิเศษนะ อะไรก็ไม่มีอะไร
ไม่เคยไปงานแต่งงานใคร2 ครั้งโอ้อะไปงานแต่งงานพี่เอ๋2 ครั้งไปแล้วก็ยังงงๆว่าเอ๊ะครั้งแรกที่กูไปเมียคนไหนวะ ไม่จริง
จริง
ไม่จริงคนที่3
โอ้จริงๆถ้าเราเข้าก่อนเนี่ย
พี่ติ3 ครั้ง
ไม่ถ้าเราไม่ทัน
เฮ้ยคนแรกอ่ะ
คนแรกก็ไม่ทันคนแรกแค่วิดีโอ
อ๋อเหรอ
แล้วเป็นเทปด้วย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอ้เหี้ยอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ
หมาปากอ่ะต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้
แสดงว่า2 ครั้ง2 ครั้งไปงานเขา2 ครั้ง
ก็อ่ะปัจจุบันก็โอเคนะหน้าที่การงานก็โอเคนะ ถ้าเหนื่อยคิดท้อถ้าจะออกแล้วไปทำธุรกิจของแฟนก็ได้แต่เราก็รักองค์กร เราก็กล่าวว่าอยู่จนเกษียณ ทีนี้ไลฟ์สไตล์ของชีวิต
นี่ไลฟ์สไตล์
วัย
เตรียมมาดีเตรียมมาดี
กลางคนคิดแบบหนึ่ง
แก่แล้ว
คิดแบบหนึ่ง
ปัดชิมเอาไว้
คือเรามีความรู้สึกว่า ถ้าสุดท้ายเราเกษียณน่ะอย่างน้อยนะเราเชื่อว่าไลฟ์สไตล์อย่างเราเรามีเพื่อนอย่างวิโชติเนี่ยใช่ ไอ้ป๊อปใช่ มันอิสระนะมันก็จะไปไหนไปนู่นไปนี่ได้มันก็จะเป็นคนอยู่แบบเที่ยวธรรมชาตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนะ จริงๆอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะปีที่แล้วพี่จำได้ที่พี่ส่งไอ้รูปนะพี่กระตุ้นไปในกลุ่มไลน์ทิ้งแล้วล่ะว่าปีหนึ่งก็ต้องมีครั้งหนึ่ง
มาเจอกัน
เราต้องมาสารทุกข์สุขดิบกันปีละครั้งละครั้งอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่ามัน มองดูเหมือนแค่10 คนต้นๆมองดูเหมือนไม่สนุกถูกไหม ถ้าบรรยากาศแรกๆแต่สุดท้ายในสิ่งที่เราเจอกันมาทั้งหมด16 ปีอ่ะ มันก็ความรู้สึกเก่าๆมันผูกพันมันก็รู้สึกสนุกขึ้นมาโดยปริยายอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์อะไร ตอนนี้อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวดูรวยไม่เอาดิเดี๋ยวดูรวยไม่เอา
ดูรวย
ตอนนี้ขี่ GS
BMW
GS ตอนเกษียณปุ๊บไปอยู่ด้วยกันขี่ A100
เอร้อยกูไม่กลัว กูกลัวอย่างนี้นี่
มือแชร์แล้วนะ
ตัวเป็นเซฟปิดเกมนี่ไง
ติดเครื่องด้วย
ตกรอบออกมา
โฟวิวโฟวิว
ทีนี้ไม่มีอะไร คือสุดท้ายเราจบมาเราก็มีความรู้สึกนะอาจารย์ตูนอันนี้ขอพูดนิดนึงเนาะ
ครับพี่
เราย้อนกลับไปมหาลัยเรานิดนึงคณะเรานิดนึงเนาะ ก็อยากให้พวกเราช่วยคณะเรานิดนึงถ้ามีอะไรก็ขอให้กลับไปแล้วก็ไปสร้างกิจกรรมอะไรที่มันเป็นประโยชน์ กับรุ่นน้องกับสังคมกับ คณะของเราอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่มีอะไรแค่นี้ครับ
เอ๊
เนี่ยให้วนขวาสุดท้ายนี่คนมองทุกคนเลย